หมูสามชั้นที่นี่คือที่หนึ่ง ฉะเชิงเทราเธอมีของดีจริงๆด้วย
เริ่มจากตื่นเช้าก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะบิมกินแหลกค่ะ และตอนนี้อยู่ที่ไหนครับตา
ฉะเชิงเทราค่ะ
แม่นค่ะฉะเชิงเทราค่ะ เพราะว่าแถวนี้นะคะ มีของอร่อยเยอะมากมากมากเรื่องเกิดจากตอนไปจีน เราไปกินไก่หวนชางใช่ไหมน้องดีก็บอกว่าพี่บิมพี่บิมเคยลองไก่สับของเจ๊เล็กยังที่ฉะเชิงเทราไก่เขาก็เนื้อแน่นอย่างนี้แล้วเนื้อแบบมีกล้ามเนื้อ ฉันก็เลยบอกตายแล้วยังเลยแล้วดีก็เลยขายต่อเลยว่าฉะเชิงเทรานะคะ มีของกินเยอะแยะมากมายที่มันอร่อยฉันก็เลยอ่ะอ่ะจึงเกิดคลิปนี้ขึ้นค่ะ ทริปตามรอยร้านอร่อยที่ฉะเชิงเทราค่ะทุกคนคะจากเพื่อนฝูงรอบตัวค่ะ และใช่ค่ะร้านแรกจะมากินอะไรคะจะมากินไก่และหมูต้มที่ตลาดท่าไข่กันค่ะตอนนี้รีบเข้าไปค่ะเพราะว่าตอนโทรมานะเขาบอกว่าไม่รับจองแล้วก็หมดเร็ววันหนึ่งสับไก่ไม่กี่ตัวสับไก่ไม่กี่ตัวนี้น้องดีบอกมา และตอนนี้ค่ะเราเข้ามาตลาดเรียบร้อยนะเดินตรงเข้ามาปั๊บ
โดดเด่นเป็นสง่ามาก
ใช่เพราะคนเยอะมากเหมือนกันนี่ขนาดวันธรรมดานะทุกคนนะแล้วเมนูที่เราสั่งชื่อว่าอะไรคะ
ไก่สับหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นไก่ต้มเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือหมูสามชั้นกับเครื่องในค่ะ รวมกัน เสร็จแล้วก็ไปบอกเขาว่าไม่เอาอกได้ไหม คุณน้าเขาก็เลยบอกว่าได้ไม่ว่าแต่ว่าอกเขาอะแบบไม่แข็งนะอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคค่ะ ขอไม่เอาอกอยู่ดี
แรงมากเคยคิดว่าเธอจะแบบลองชิมแต่น้องดีบอกมาว่าหมูสามชั้นที่นี่คือที่หนึ่งฉันก็เลยอยากลองจริงๆจานไม่ได้ใหญ่ทุกคนสั่งได้สั่งแบบอย่างละจานได้เลยแต่ว่าคนละจานก็เกินไปซึ่งมาขอลองกินอ่ะไก่ก่อนไก่ก่อนซึ่งเนื้อเขาน่ากินอยู่เด้อกล้ามเนื้อจริงๆไก่ออกกำลังกายจริงๆ
อืมแต่มันมีรสเค็มอ่อนๆอยู่ในเนื้ออยู่แล้วนะ หนังเขาก็จะแบบกรึบๆนิดนึง เราคิดถึงไก่ไหว้ตรุษจีนนะ feeling ที่บ้านไก่ไหว้ตรุษจีนแบบนั้น แต่ว่าอันนี้มันจะแบบมีกล้ามเนื้อเยอะกว่านิดนึง แต่ถึงรสชาติอะคิดถึงไก่ตรุษจีนอะ
แต่ว่าเนื้อไม่แห้งจริงๆนะเนื้อมีความแบบ firm แหละแล้วก็เขามากับน้ำจิ้มสองตัวพอพี่มาสั่งหมูกับไก่เนาะมีตัวหนึ่งเป็นน้ำปลาพริกมะนาวซึ่งหอมมะนาวมากตัวหนึ่งเป็นเต้าเจี้ยวน้ำส้มซึ่งอร่อยไม่เคยกินเต้าเจี้ยวน้ำส้มมาก่อนรู้สึกว่าอ้าวสิ่งนี้ถูกจริตค่ะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวก็จะหอมเต้าเจี้ยวมีความเค็มความเปรี้ยวความหวานความเผ็ดก็สามรสแหละก็เพิ่มรสให้กัวไก่ได้เหมือนกันค่ะก็อร่อยดีแต่ต่อจากไก่ก็ขอกินหมูหมูอร่อยจริงหมูคือมีความเค็มในเนื้อหมูแล้วก็โอเคแหละมันรู้สึกถึงกล้ามเนื้อของเนื้อหมูอยู่แต่มันไม่มันเลี่ยนเลยแล้วก็ชอบความเค็มนิดนึงความหอมกลิ่นพะโล้ตรงหนังเอออร่อยมากจริงๆจริงๆเนาะเป็นเต็มๆมันเป็นอย่างนี้แบบมีสาม layer มันชั้นใต้หนังมันไม่ได้เยอะทุกคนมันกำลังดีอร่อยหมูสามชั้นก็ดีต่อมาขอกินไส้ได้ปะ ไส้อ่อนก็ดีมาก มีความเค็มข้างในไส้ แล้วก็ข้างในมีความครีมใช่ไหม ไม่มีกลิ่นที่ไม่ดีของไส้เลย อร่อย เขาทำข้างในสะอาดนี่ เขาชอบเลยที่บอกว่ามันเค็มหน่อยๆอยู่แล้ว มันก็เลยกินง่ายนะ อยากกินกระเพาะเลยอ่ะ ไม่ขนาดมาก่อนเที่ยงนิดนึงอ่ะ หมดไปแล้วนะ ขายดีขนาดนั้นนะคะ วันธรรมดานะคะ ต่อมาไส้พะโล้ ไส้พะโล้หอมพะโล้เค็มหน่อยๆ แต่ว่าทั้งหมดมันจะมาเย็นๆใช่ไหม พอเป็นไส้พะโล้เย็นอาจจะยังไม่คุ้นชินแต่นั่นแหละ เครื่องพะโล้เขาหอมมากๆอ่ะ แล้วมันซึมลึก กลิ่นมันซึมไปทั้งหมดทั้งตัวไส้เลยค่ะ ต่อมาน้องตับปุ้ง ตับเป็นแนวเนื้อตับเนียนกลาง แล้วก็ firm ๆ นุ่มๆ ไม่แห้ง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้งหมดทั้งสองจานไม่แห้งเลย แต่ที่ชอบก็คือชอบไส้ ไส้แบบไม่พะโล้ชอบมาก รู้สึกว่าเออเขาทำสะอาดจัง เป็นครีมที่อร่อย แล้วก็หมูสามชั้น ดีจริงไม่เลี่ยน อร่อยค่ะ ทุกคนเมื่อกี้แอบกินหนังไก่เล่น แล้วบิมไปจิ้มกับตัวน้ำปลาพริกมะนาว มะนาวเขาสดชื่น เป็นมะนาวแท้จริงๆอ่ะ หอมกลิ่นมะนาวแท้ อร่อยมาก ตัดกับหนังไก่กรอบๆ ไม่มีมันข้างล่างหนังไก่ มีแค่หนังไก่ที่มันกรอบก็คือ ดีมากเหมือนกัน
โอ้ อุ๊ยชอบกลิ่นพะโล้รสเนื้อเขาอะมีติดรสเค็มอยู่แล้ว จิ้มน้ำปลาพริกอะคือตอนแรกเราไม่ได้กินแบบ <laughs> ยังไม่ได้จิ้ม ติดจิ้มเลย มันก็เพิ่มรสโทนเปรี้ยวขึ้นมานิดนึง แต่ว่าเค็มไปอีกนิดนึง ต้องกินกับข้าวแล้วแหละอันนี้ แต่เนื้อเขาดีนะหมายถึงว่าหนังเขาดีมาก เนื้อมันก็จะแบบ
มีกล้ามเนื้อ
ยัง firm firm เออมีฝึกความ firm firm ให้ได้เคี้ยวอะอืมอร่อย แต่ชอบกลิ่นพะโล้มากกลิ่นพะโล้มันแบบเตะจมูกมากอร่อยค่ะ
เนาะ แล้วน้ำจิ้มเขารู้สึกว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยทั้งคู่เลยจริงๆแล้วข้าวเขาก็นุ่ม
จริง
คือกินรวมกันคือ perfect combination ค่ะ มาสั่งตามค่ะ ทุกคนใครที่อยากมากินตามร้านนี้เนี่ย แนะนำให้มาก่อนเที่ยง เพราะว่าบิ๊มมาเที่ยงกับพี่ต่อใช่ป่ะ ตอนสั่งไก่ตัวสุดท้ายละ แล้วก็หมูสามชั้นเมื่อเวลาเที่ยงสิบ นี่โต๊ะข้างหลังบอกว่าหมูหมดแล้วจ้ะ ถ้าถ้าจะมาตามรอยทั้งทริปแบบ one day เริ่มที่ร้านนี้เลย ประเดิมจ้ะ เพราะว่าน่าจะหมดเร็วมากค่ะ
เริ่มจากตื่นเช้าก่อนค่ะ
แต่ตอนนี้ค่ะด้วยฉะเชิงเทราไม่ได้มีแค่ร้านเดียว มีเยอะมากๆ คนให้ list เยอะมาก ไปต่อค่ะ เพราะอันนี้มันแค่ออเดิร์ฟเย็น เพราะว่าเสิร์ฟทุกอย่างเย็นๆใช่ไหมก็เป็นออเดิร์ฟเย็นของมึงกับพี่ต่อ ออเดิร์ฟจบแล้วก็ต้องไปต่อค่ะ ที่ขนมแล้วค่อย main course แล้วกันค่ะ และต่อจากออเดิร์ฟเย็น เราจะพาไปกินเอ่อ breakfast แบบฝรั่งนิดนึงได้ไหมคะพี่ต่อ
พี่พิมพ์เรียกว่าออเดิร์ฟเย็นว่ะสองจานตะกี้ก็หมดค่ะ
ไม่ใหญ่ จานมันเล็กมากทุกคน
เอาจริงๆจานมันเล็กนิดเดียวแล้วก็กินหมดด้วย
ใช่ มันอร่อย ทุกคนจงมาจัดออเดิร์ฟเย็นเรื่องหนึ่ง ก่อนไปต่อแล้วว่ามันสบายสำหรับทีมกินแหลกมากๆ เพราะมันแบบไม่เยอะไปอะค่ะ เออ มันเบาๆ นี่แหละ แล้วต่อจากนี้นะคะ เดินไปนิดหนึ่ง มันจะมีร้านครัวซองที่คุณเพื่อน คุณเพื่อนคุณหนึ่ง บอกมาว่าร้านนี้อร่อย เธอมาจัดซิ แล้วเมื่อกี้ในตลาด แอบเจอลูกเพจ ลูกเพจก็บอกครัวซองลองหรือยังคะ ฉันก็แบบ มันดังใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เดินค่ะ เดินไปกินครัวซองกันค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในร้านครัวซองแล้วร้านน่ารักมาก และชื่อร้านค่ะมีคำว่าเนยอยู่ในภาษาฝรั่งเศสเนาะก็เลยคิดว่ามันต้องฉ่ำคิดเอง แต่เพื่อนที่บอกมาบอกว่ามันจะฉ่ำพอดีค่ะ มันจะไม่มากเกินไป ฉันก็แบบคาดหวังอะนะคะ ช่วงที่มันฮิตแต่กินทุกวันวันละสี่ชิ้นใช่ไหมหลังจากนั้นก็เลี่ยนๆก็เลยเลิกไป แต่ว่ากลับมากินอีกก็ก็ชอบอยู่ดีทำไงอะรู้สึกว่าความดีคือความเนื้อเบา ตอนแรกคิดว่าจะเบาไป ปรากฏไม่ได้เบาไปทุกคน คือข้างนอกเขาโปร่งก็จริง แต่ข้างในเขาอะตรง layer รวงผึ้งเขาจะมีความหนานิดนึง แล้วสีมันจะออกสีเหลืองอร่าม ก็เลยรู้สึกว่าพอมันมี layer ที่หนานิดนึงเนาะ มันมีความทั้งอ่ะเค็มหวานกำลังดี แล้วก็หอมเนยจัดๆ อร่อยอันนี้ดีนะไม่มันไปด้วย กรอบกำลังดี เค็มหวานกำลังดี หอมเนยกำลังดี อร่อยค่ะ มิมสั่งรสธรรมดานะ แต่เขาบอกว่าจริงๆ ตัวที่เขาดังอีกตัวนึงคือ crème brûlée คือน้องในร้านพูดว่าข้างในครัวซองจะเป็น crème brûlée เนาะ แต่ด้วยความที่วันนี้แบบยังไม่อยากกินหวานมาก ก็เลยสั่งตัวธรรมดา แล้วก็รู้สึกว่าประทับจิตค่ะ ก็แนะนำมาลองกินกันได้สำหรับร้านครัวซองค่ะ แล้วมิมก็สั่งมาคู่กับน้ำส้มคั้นสด เขาบอกว่าเป็นน้ำส้มมือขวา ก็สดจริงกินแล้วก็รู้เป็นน้ำส้มคั้นสด ก็คือจะมีความหวานอ่อนๆไม่ได้หวานไป แล้วก็มีเนื้อส้มอยู่ อร่อย นี่คือมื้อเมื่อกี้ออเดอร์เย็น อันนี้เป็นอะไรพี่ต่อคะอันนี้เป็นจะบอก breakfast คือไม่ได้เพราะเวลาอาจจะเป็น brunch เป็น brunch แบบครัวซองหนึ่งชิ้นเบาเนี่ยทำให้เราไปต่อได้ทุกคน เพราะว่าใกล้ๆกันมีอีกร้านหนึ่งที่อยากลองค่ะ ไปค่ะ ทุกคนทุกคนและต่อจากฝรั่งไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาแบบไทยสไตล์เป็นขนมขนมกินเล่นกินเล่นจุบจิบนั่นก็คือโรตีค่ะทุกคนว่าแถวนี้มีโรตีเจ้าหนึ่งที่ขายมานมนานแล้วหนูเห็นว่าเขามีแป้งใบเตยอีบีมชอบกินแป้งใบเตยมากก็เลยนี่แหละ ไปค่ะ ไปกินกันเพราะเมื่อกี้ตอนเดินผ่านเขาก็บอกเลยสั่งล่วงหน้าไหมเพราะว่าคิวมันยาว ซึ่งตอนนี้พอเดินกลับมาก็คิวยาวจริงหันให้ดู ทุกคนแล้วเราก็ได้มาแล้วโรตี บอกเลยว่ารอจริงๆอ่ะวันนี้วันธรรมดาช่วงประมาณบ่ายก็รอประมาณเกือบสิบนาทีแต่ว่าบอกเลยว่าแบบขายดีจริงๆ
สิบนาทีนะ
คือคุณลุงบอกว่าแบบมีออเดอร์มาเรื่อยๆแล้วแบบถ้าคนอยู่ไกลบางทีก็สั่งแบบสั่งเป็นห้าสิบแผ่นเพื่อเอากลับไป freeze แล้วกินที่บ้าน แล้วคนที่อยู่รอบๆข้างใช่ไหมที่ต่อคิวอ่ะห้าแผ่นสี่แผ่นฉันก็แบบตายแล้วพี่ต่อหรือว่าสังคมจะพาไปแต่เราสั่งแค่สองแผ่นค่ะก็ไม่ไปกินอีกหลายร้านเมื่อกี้ก็แบบทำใจลำบากอยากสั่งสักสิบด้วยอยากเข้าร่วมกิจกรรมรอบข้าง สั่งสองแบบเขาบอกมีทั้งแบบใบเตยและแบบธรรมดา สมัยก่อนเขาใช้ใบเตยสดแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันดูแลยากแล้วเขาขายดีมากๆตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาใช้คล้ายๆไม่ใช่ใส่สีด้วยนะเขาบอกว่าเป็นคล้ายๆน้ำหวานนิดนึงแบบของดีนิดนึงสีมันออกมาสวยแล้วมันไม่มันไม่ดู chemical มากที่สำคัญตอนคุณลุงทอดคุณลุงอย่างประหนึ่งเลี้ยงลูกค่อยๆดาดกดมุมอะไรเงี้ย ตอนแรกเห็นลุงเขาด่าใช่ไหมคิดว่าจะกรอบนอกนุ่มในไม่ไม่ไม่นุ่มไปทั้งหมดเลยจริงๆแล้วก็ไม่อมน้ำมันเออแปลกมากแต่ลุงเขาไม่ได้ใส่พวกมักกะลีนแยกด้วยนะเขาใส่เป็นหอมบิมะเขาใส่เป็นแค่น้ำมันหยอดหยอดหยอดแล้วก็ดาดไปดาดมาเออมันก็เลยแบบไม่อมน้ำมันรู้สึกว่าไม่มันจนเกินไปมีหน้าลุงบอกว่ามีคนซื้อแป้งลุงไปกินกับพวกแกงเขียวหวานพี่ต่อกินพี่ต่อบอกว่ารู้สึกว่าสะอาดปกติที่กรุงเทพบางทีบางเจ้ามันจะมีกลิ่นแบบอาจจะกลิ่นเนยๆกลิ่นอะไรสักอย่างอะแต่ของลุงมันไม่มีกลิ่นพวกนั้นเลยทุกคนมันแบบรู้สึกสะอาดจริงเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าหรือโรตีจะผอมนะ สีขาวยิ่งเห็นชัดทุกคนว่ามันไม่ค่อยมันเหมือนแป้งในร้านอาหารอินเดียจริงๆอะที่แบบมันไม่ไม่มีน้ำมันออกมากองอะมันกินแล้วดูสุขภาพดี แป้งสองตัวคล้ายกันมากแทบไม่ต่างเลยตัวตัวขาวกับตัวใบเตยนะนุ่มไม่มันยิ่งของบิ๊มแบบไม่ต่างแต่นมข้นหวานไม่ต่างใส่น้ำตาลอะที่รู้สึกว่าสุขภาพดีกินแล้วไม่รู้สึกผิดมาลองได้ทุกคน ไม่น่าคนซื้อกันเยอะเพราะว่ามันไม่ค่อยมันไม่เลี่ยนเลยอะแล้วพอมันไม่มันมากก็คือกินแป๊บๆหมด อร่อยดีร้านนี้นะคะจะเปิดตั้งแต่ประมาณเที่ยงไล่ไปทีนี้ถ้าหมดก็คือขายหมดบอกว่าใครอยากกินก็โทรมาจองได้เพราะว่าพี่เขารับโทรศัพท์ตลอดหนึ่งชิ้นเขาก็ให้จองพูดอย่างนี้เลยแต่ก็นัดเวลากันให้ชัดเจนจะได้กินแบบร้อนๆค่ะแต่ตอนนี้ค่ะ มีหนึ่งของคาวที่หนูเล็งมานานมากๆว่าอยากกินอยากกินอยากกินไปค่ะไปกินต้มยำกุ้งที่น้องดีว่าอร่อยที่สุดในชีวิตกันดีกว่าค่ะไป ทุกคนคะถึงเวลา main course ของเราแล้วค่ะเราจะจริงจังเพราะเราอยากกินต้มยำกุ้งที่ทุกคนที่น้องน้องดีและเพื่อนบอกว่าอร่อยมากต้องเมาก่อนนะว่าร้านเถ้าแก่ซื้อเนี่ยเมนูส่วนใหญ่เขาจะเป็นกุ้งแม่น้ำหมดเลยแต่ตัวต้มยำกุ้งเนี่ยเห็นรูปอะนะใน Google ว่ามันมันแบบมันกับไข่มันจะลอยปึ๊บขึ้นมาข้างหน้าซึ่งจริงเห็นตรงหน้าแล้วสวยเลยสวยมากแล้วเขาก็จะเอาเนื้อกุ้งแยกมาแล้วเมื่อกี้ตอนถ่ายว่าต่อทำเนื้อกุ้งตรงกล้ามน้องอะหลุดตกไปก็เลยแอบเอามากินกล้ามของนุ่มมากแบบมากตกใจว่าทำได้พอดีมากเลยตัวกล้ามเนี่ยเดี๋ยวเราจะซดน้ำซุปแล้วค่ะทุกคนเป็นน้ำใสที่มันด้วยมันข้างบนไง รสชาติต้มยำที่นี่เป็นแนวใสแต่ก็มีมวลข้างบนหน้าเขาว่าที่เป็นครีมครีมเนาะจากตัวมันนะเนาะเอออร่อยไม่เลี่ยนรสชาติเป็นเค็มเปรี้ยวเท่านั้นค่ะแล้วก็นี่สั่งเผ็ดน้อยแล้วยังเผ็ดอยู่นิดหน่อยอยู่เลย นี่สิ่งนี้ให้รู้สิ่งนี้ที่บอกเออเมื่อกี้ตัวนี้อร่อยมากนุ่มกำลังดีค่ะ ข้อดีคือสุกพอดีจริงๆตอนแรกเราชิมแต่กล้ามน้องเนาะกล้ามก็อร่อยมากๆมากๆแบบไม่เคยเจอนุ่มขนาดนี้มาก่อนละเนื้อกุ้งก็สุกได้พอดีมากเลยอะกล้ามเนื้อยังมีความแบบกล้ามเนื้ออยู่แล้วก็ไม่แห้งเกินไปอร่อยกินแต่ข้าวแล้วข้าวเขานุ่มอะเออพอกินข้าวนุ่มก็เลยเข้ากันไปหมดอร่อยมากชมเป็นได้ปะต้มยำกุ้งเขายิ่งกินยิ่งหอมความมันของตัว กุ้งที่มันลอยอยู่โอ้เป็นน้ำใสที่กินได้เรื่อยๆแล้วก็ยังมีความมันติดปากดีมาก ชอบต้มยำกุ้งค่ะแต่เผ็ดมากทุกคนใครไม่กินเผ็ดโปรดสั่งเขาเผ็ดน้อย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 เผ็ด เรื่องค่ะต้มยำชาเนี่ยสั่งร้อยแปดสิบทุกคนราคาดีฉะเชิงเทราเธอมีของดีจริงๆด้วย ต่อมาต่อมาเป็นผัดผักด้วยสั่งกระเพาะเกี๊ยมฉ่ายก็จะเป็นกระเพาะเนาะแล้วก็ผัดกับตัวผักกาดดองแล้วก็จะมีกุ้งด้วยมีเห็ดด้วยซึ่งเอาจริงๆร้านนี้เมนูไม่เยอะหรอกแต่ว่าเพื่อนหลายคนชมว่าทำได้ดีเกือบหลายเมนูมากๆนะคะกระเพาะ ที่ว่านี่ผัดมาจากผัดผักนะมันมีความแบบเค็มนัว เกี๊ยมฉ่ายกรอบเปรี้ยวเค็มหวานอ่อนๆมันก็หอมพริกไทยเพราะเขาโรยพริกไทยข้างบนเยอะมากๆกระเพาะก็ล้างให้สะอาดค่ะไม่มีกลิ่นเลยอีกอย่างที่ขอชมในเกี๊ยมฉ่ายคือเห็ดเขาน่าใช้เห็ดหอมแห้งป่ะเพราะมันหอมมากๆกลิ่นหอมเข้าไปในน้ำซอสที่ผัดเลยของเกี๊ยมฉ่ายเลยอะเอออร่อยดี
น้ำเขาอะให้ความรู้สึกถึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับอะที่เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ที่เอาไปผัดแล้วก็ราดด้วยแบบเนื้อสับอะ feeling มันเป็นแบบนั้นเลยอะกลิ่นหอมๆแบบนั้นแล้วก็ รสชาติมันจะเป็นรสเค็มแล้วก็เปรี้ยวของแบบผักกาดดองแล้วก็ตัวกระเพาะเขาก็จะแบบนุ่มๆหยุ่นๆดีโดยรวมก็คืออร่อยแต่ว่าใส่กุ้งมาด้วย <laughs> แอบกินได้น้อยนิดนึง
ร้านนี้ใครแพ้กุ้งอาจจะต้องระวังเพราะว่าเราเขาใส่กุ้งมาเกือบทุกเมนูเลยทุกคนที่สั่งมาและจานสุดท้ายที่สั่งมาค่ะก็คือกุ้งเต้นก็คือร้านนี้นะคะเขาบอกเขาจะเอากุ้งไปเผาก่อนก่อนเอามาแบบทำยำบิ๊มไม่กินหวานนะบิ๊มก็เลยบอกเขาว่ามันไม่หวานได้ไหมเขาบอกว่าได้ค่ะไม่ค่อยหวานอยู่แล้วอะไรเงี้ย เนี่ยเอาจริงร้านเนี้ยรู้สึกว่าเขาไม่ได้เน้นกุ้งแม่น้ำให้ตัวใหญ่หรอกแต่ว่าเขาให้เยอะแล้วเขาก็ทำกุ้งสุกพอดีอย่างตัวกุ้งเต้นเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเขาแบบเนื้อกุ้งที่เผามาไม่แห้งเกินไปเลยยังมีความกรอบเด้งของตัวกล้ามเนื้ออยู่แล้วน้ำยำเขาก็จะออกเป็นเปรี้ยวเค็มเท่านั้นนะเป็นสไตล์โบราณทุกคนแล้วก็กระเทียมสับหยาบมาเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆแล้วพอกินโดนกับกุ้งแล้วมันก็จะมีความทั้งเผ็ดกระเทียมหอมกระเทียมแล้วก็หวานจากตัวเนื้อกุ้งแม่น้ำแต่แน่นอนว่าเนื้อกุ้งแม่น้ำมันจะไม่ได้หวานเจี๊ยบแบบตัวกุ้งประกาศนะก็เป็นเนื้อแบบเนื้อกุ้งแม่น้ำอะหวานอ่อนๆแล้วก็กล้ามเนื้อชัดๆก็อร่อยดีอะชอบรสชาติยำแบบนี้ค่ะ มันจะไม่ใช่แนวยำสมัยใหม่ที่เป็นหวานเค็มเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเออน้องจะเป็นแนวยำที่หนูชอบเป็นคนเคยนะเขาเรียกว่ายำคนแก่ใช่ไหมมีคนเรียกก็ใช่อะ
ชาเขาอร่อยมากเลยแบบทั้งชาเย็นแล้วก็ชาร้อนกินแล้วมันแบบล้างปากได้ดีมากๆค่ะอร่อย
มาค่ะก่อนไปต่อเรามาดับเผ็ดกันหน่อยพี่มาสั่งขนมหวานเป็นลูกตาลมา ทุกคนลูกตาลอร่อยนี่นะเขาให้เนื้อตาลเยอะมากๆแล้วก็หวานกำลังดีไม่หวานไปนุ่มด้วยอร่อยลูกตาลดีมากแต่พี่ต่อสายลูกตาลแข็งพี่ต่อก็จะด่าฉันว่าแบบไม่ฉันชอบลูกตาลแข็งๆจะได้ได้แต่ฉันชอบลูกตาลอ่อนฉันไม่ไม่คนไม่ชอบใช้ฟัน
ฉันกินรากบัวน้ำลำไยค่ะน้ำลำไยอร่อยมากอะแบบหวานอ่อนๆแล้วก็ อุ๊ยรากบัวก็นุ่มอะอร่อยจังแม่ค่ะทำให้กินหน่อยค่ะตัดรสเผ็ดที่กินมาทั้งหมดอร่อยดีค่ะ
และกินข้าวไม่กินหวานไม่ใช่ปุมปิมค่ะ มาฉะเชิงเทราจริงๆก็มีร้านลูกรักน้ำอร่อยนะทุกคนเพราะว่าจริงๆร้านนี้นะคะ สมัยก่อนเขาอยู่ที่ทองหล่อ แล้วเขาก็ย้ายมาเปิดที่ฉะเชิงเทราซะงั้น แล้วตอนทองหล่อก็ไปบ่อย หลายคนน่าจะพอเดาออกค่ะนั่นคือร้าน Present ค่ะ เป็นร้านชาเขียวมัทฉะที่ทองหล่อค่ะ ตอนนี้นางมาอยู่ฉะเชิงเทราจ้า ไปกินน้ำกัน เมนูของที่เนี่ยก็คือว่าพิมชอบตัวที่ผสมน้ำใสๆต่างๆ เช่นสมัยนั้นจะเป็นมีบ๊วย มีน้ำส้ม มีอะไรอย่างเงี้ย คือเขาทำในตัวนั้นแบบเป็นผลไม้สดจริงๆก็เลยชอบ มีไอติมแต่เป็นไอติมโยเกิร์ตค่ะ ก็เลยลอง แต่นอกจากของหวานเนี่ยเห็นเขามีของคาวแล้วมีพิซซ่ามีอะไรก็ถ้าเกิดใครหิวก็ลองสั่งกันดูได้ค่ะ ตอนแรกเห็นในถ้วยเมนูคิดว่าจะเป็นถ้วยแบบจิ้มๆไม่เขาใส่แก้วหมดเลยทุกคน ร้านนี้ข้อดีคืออะไรคะที่ชอบเพราะว่าเขาหวานกำลังดีหวานถูกจริตอย่างไอติมโยเกิร์ตเขาอะพิมว่ามันจะเป็นหวานแล้วก็หอมโยเกิร์ตหวานเปรี้ยวกำลังดีอะไม่หวานเกินไปแล้วก็ตัดกับชาเขียวที่ขมและมันยิ่งพอราดอย่างเงี้ยนี่รู้สึกถึงความเป็นแบบครีมของชาเขียวชัดมากๆเลยอะแล้วมีความแบบหอมชาเขียวอร่อยมากเป็นมัทฉะจริงๆนะ แล้วไอติมตัวโยเกิร์ตเขาก็มีความมันอยู่แล้วด้วยก็จะเป็น หวานเปรี้ยวที่พอดีค่ะอร่อยแต่ต่อมาค่ะที่ชอบที่ชอบมากกว่าไอติมรู้สึกว่าตอนอยู่ทองหล่อคือกินบ่อยเพราะว่ามันสดชื่นก็คือพวกชาเขียวผสมน้ำใสๆต่างๆสมัยทองหล่อตัวลูกรักอ่ะจะเป็นองุ่นแล้วนะก็เลิกทำไปทำแป๊บเดียวใช่ไหม ที่เหลือก็จะเป็นบ๊วยซึ่งบ๊วยก็ยังมีอยู่ที่นี่ครับเป็นเขาใช้คำว่าอุเมชะ คือเป็นคล้ายๆอุเมชูที่คนนึกออกปะคล้ายๆเหล้าบ๊วยแต่มันทำเป็นอุเมะเป็นน้ำบ๊วยผสมกับชาเขียวค่ะวิธีการกินคือไม่ให้ใช้หลอดนะให้ใช้ปากเขาดูดได้เลย มันจะมีความน้ำบ๊วยที่ชัดแบบน้ำบ๊วยเลยตอนหนึ่งอุเมชุแต่ไม่เหล้าแล้วก็หวานกำลังดีสำหรับคนกินหวานน้อยหวานแบบเพราะมันหวานน้อยมากๆอ่ะหนูชอบแล้วก็หอมบ๊วยชัดแล้วโทนปลายจะเป็นพวกชาเขียวที่มันมันฝาดๆอร่อยชอบมากแล้วก็มี sparkling น้ำซ่าๆเด็ก ที่ชอบมัทฉะร้านนี้เพราะว่ามัทฉะร้านนี้เขามันดีแล้วดูสีสิแพนโทนที่ถูกต้องค่ะอร่อยมากจริงๆเสียดายมากที่เขาย้ายออกจากทองหล่อนะเป็นลูกรักชาเขียวน้ำใสที่นู่นเลยเพราะว่ารู้สึกว่าพี่แบมชอบกินชาเขียวนมใช่ไหมหลังๆพอแก่แล้วก็จะไม่ชอบกินตัวน้ำใสเขาอร่อยเกือบทุกตัวชอบมากอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบของร้านนี้นะคะคือน้ำแข็งทุกคนเขาใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่อย่างเงี้ยกลมๆเหมือนกิน on the rock ใช่มันทำให้ละลายชาแล้วมันก็เลยกินได้นานอร่อยนานอะชาเขียวเราไม่จงเร็วอะทุกคนอืมก็เลยชอบค่ะแล้วถ้าใครมาฉะเชิงเทรานะคะก็ลองมากินชาเขียวผสมน้ำใสใดๆของเขาได้ค่ะอร่อยค่ะแต่ตอนนี้ค่ะ ต้องไปซื้อของฝากให้มามาละเดี๋ยวมามารอจริงๆจองไว้แล้วแต่ก็กลัวไงพอเขาบอกมันจะหมดทุกคนเขาปิดร้านด้วยไปไปซื้อของฝากกันค่ะ ทุกคนคะและนะคะที่ฉะเชิงเทราเนี่ยมีอีกหนึ่งของฝากที่เป็นที่ฮอตฮิตมากๆนั่นก็คือน้องกุ้ยช่ายค่ะซึ่งจริงๆนะคะกุ้ยช่ายต้องเดินทางมาไกลนิดนึงค่ะแต่เป็นย่านที่ขายกุ้ยช่ายและขนมปักหม้อเลยซึ่งขนมปักหม้อเนี่ยก็จะเป็นกวาดชิ้นต่อชิ้นแต่วันนี้ด้วยความที่เออหนูกินมาเยอะแล้วหนูก็เลยจะแวะซื้อของฝากก็คือกุ้ยช่ายให้คุณแม่ค่ะคุณแม่สั่งเลยว่ามาฉะเชิงเทราเหรอซื้อกุ้ยช่ายมาฝากฉันหน่อยสิฉันชอบกินกุ้ยช่ายวันนี้ค่ะเราจะพาไปกินสองร้านเด็ดกุ้ยช่ายที่ฉะเชิงเทราค่ะนั่นก็คือเจ๊อิมกับเจ๊จูค่ะไปกันเลยค่ะ ต่อมาค่ะจากมื้ออาหารจะเป็นมื้อของฝากกับกรุงเทพของฝากกับกรุงเทพก็ต้องชิมสักหน่อยเป็นกุ้ยช่ายที่แม่ดิฉันบอกว่าเธอจะไปฉะเชิงเทราหรอซื้อกุ้ยช่ายฉันหน่อยและนี่คือกุ้ยช่ายเจ๊จูค่ะฉันเคยกินฉันก็ว่าชอบเหมือนกันหนูชอบเพราะว่าหนูว่ามันนุ่มน่ะแต่ปกติที่บ้านจะเอาไปนึ่งก่อนนะ แป้งแบบไม่อุ่นจะเป็นแป้งแบบไม่หนุบหนับเป็นแค่แป้งนุ่มๆข้างในผักยังกรอบค่ะแค่มันอ้อนอยู่ที่ว่าที่บ้านชอบเพราะว่าหนึ่งผักเยอะสองผักยังกรอบตัวผักจะมีเค็มอ่อนๆอยู่ละทำที่บ้านก็คือสามารถเอาน้ำจิ้มเขาที่ออกเปรี้ยวหวานราดลงไปได้หรือผสมแบบความเค็มในในน้ำจิ้มเพิ่มได้ก็ราดลงไปได้ถ้าใครไม่กินหวานค่ะแต่ใดคือนี่คือกุ้ยช่ายที่บ้านหนูกินบ่อยค่ะแต่วันนี้เราจะไม่ได้กินแค่เจ้าเดียวค่ะเดี๋ยวจะพาไปลองอีกเจ้าด้วยนั่นคือเจ๊อิมค่ะไปค่ะไปกันต่ออยู่แถวเดียวกัน สำหรับบิมนะคะกุ้ยช่ายฉะเชิงเทราจุดเด่นคือเป็นกุ้ยช่ายหนึ่งคำกุ้ยช่ายหนึ่งคำแปลว่าอะไรกุ้ยช่ายเขาขายเป็นตัวเล็กๆค่ะทุกคนกุ้ยช่ายคำเล็กๆเป็นกุ้ยช่ายเป็นคำค่ะและนี่คือเจ๊อิมค่ะที่เป็นกุ้ยช่ายที่ดังของที่นี่เนาะพี่ว่าจุดเด่นคือแป้งเขาออกใสๆหน่อยแล้วก็ดูมีผักเยอะ เมื่อแป้งเขามีความเหมือนผสมแป้งมันนิดนึงป้าแป้งมีความแบบใสแล้วก็มีความเด้งๆไส้เป็นเค็มหน่อยๆอร่อยไส้ผัดมาแบบไม่ได้กรอบมากผัดมาสุกอืมแต่นั่นแหละว่าต้องสำหรับคนที่ชอบแป้งเด้งค่ะอย่างเมื่อกี้บิมกินอ่ะบิมว่าคนแก่อาจจะน่ากลัวนิดนึงมันมีความแบบ อาจจะติดคอง่ายน้อยนึงอ่ะแต่ว่าอร่อยไหมอร่อยชอบอร่อยแบบที่บิมว่าไม่ต้องราดน้ำจิ้มก็ได้แหละเพราะว่ามันเค็มหน่อยๆอยู่แล้วกินกำลังพอดีอ่ะชอบค่ะที่สำคัญมันต้องจองนิดนึงอ่ะทุกคนเพราะว่าเนี่ยบิมมาประมาณวันธรรมดาบ่ายสองสี่สิบห้าทุกไส้หมดหมดละเหลือแค่ไส้ผักค่ะคนเราสามารถกินกุ้ยช่ายสองเจ้าได้ค่ะไม่แปลกไปซื้อเลยจ้า ทุกคนค่ะทุกคนและที่บางคล้าค่ะอีกตัวหนึ่งที่เป็นของฝากที่ดังมากๆที่ต้องจัดก็คือนี่ กองนี้ทั้งกองมะม่วงขายตึกค่ะทุกคนค่ะฤดูนี้ต้องมะม่วงขายตึกเท่านั้นมามาก็เลยเหมาเลยจ้ะแล้วมันถูกมากมันโลละแบบสามห้าอะไรเงี้ยแล้วเขียวเสวยมีแล้วลูกเล็กสิบบาทลูกใหญ่สี่สิบน้ำหน่อไม้ก็สี่สิบก็เลยเป็นที่มาของ ของฝากแม่กองนี้ค่ะของฝากให้แม่ไปให้คนอื่นนะให้คนรอบข้างนะแม่บอกว่าฤดูนี้ต้องมะม่วงเท่านั้นนั่นแหละค่ะแล้วถ้าเกิดใครมาเที่ยวตามคลิปนี้ก็เหมามะม่วงกันได้ค่ะทุกคนค่ะเทคนิคสำหรับคนที่ชอบเหมานะคะแบบแม่อีฉันก็คือเลือกที่มันไม่ต้องสุกมากเพราะแม่บอกว่าค่อยไปบ่มที่บ้านได้แป๊บๆอย่างน้ำดอกไม้อย่างเงี้ยนางบอกเลยเลือกลูกที่ตึงๆนวลๆแข็งๆหน่อยเพราะว่ามันแบบแป๊บเดียวบ่มที่บ้านก็สุกละถ้าซื้อแบบสุกเลยไปเลยเนี่ยมันต้องกินไม่ทันน่ะเออนางก็ให้ซื้อไปแข็งๆมาแล้วเมื่อกี้เขาปอกให้ชิมอ่ะน้ำดอกไม้หวานจริงหวานหวานเจี๊ยบเลยขนาดยังไม่สุกจัดนะโอ้คิดว่าถ้าสุกจัดก็คือ น้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเทียบกับญี่ปุ่นสิบสองโด ทุกคนคะและนี่คือฉะเชิงเทราค่ะ เป็น one day trip ที่ใกล้กรุงเทพมากๆคือเอาจริงๆไม่เคยรู้มาก่อนว่าฉะเชิงเทราของอร่อยจะเยอะขนาดนี้ นี่คือกินยังไม่ครบทั้ง list นะแม่ ก็ตามนั้นถ้าเกิดว่าใครมีเวลาขับมากินทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอน อร่อยแล้วก็ถูกแล้วหน้ามะม่วงหน้านี้มันต้องมาช็อปแล้วเปล่ายังไงก็ฝากทุกร้านแล้วก็ทุกเมนูอาหารไม่ต้องเอาบอกความมั่นใจนะคะ ก็เดี๋ยวมีโอกาสมาอีกเพราะยังไม่ครบไงบอกแล้วยังเหลืออีกเยอะมากตามนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายฝากกันแล้วก็แชร์ครับ สวัสดีค่ะ